สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Podcast เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของประเด็นสำคัญอันหนึ่งนะครับ ที่หลายๆองค์กรพยายามที่จะสร้างอยู่ในยุคปัจจุบันนั่นเอง นั่นก็คือเรื่องของ Career Path แต่ประเด็นที่เราจะคุยกันเนี่ยที่ผมได้รับคำถามนะจากรุ่นน้องคนหนึ่งพอดีว่าเป็นเรียกว่าเป็นลูกศิษย์เลยก็ได้นะฮะไปสอนหนังสืออยู่ที่จุฬาเสร็จแล้วเด็กคนนึงอะครับเขาก็ไปสมัครงานช่วงนี้พอดีเขาน่ากำลังจะหางานอยู่นะครับ พอไปสมัครงานแล้วทางผู้สมัครก็ก็เขาไปสมัครอยู่หลายบริษัทนะครับ บริษัทที่สมัครงานเขาเนี่ยก็เรียกสัมภาษณ์ ตัวคนสมัครเองก็เข้าไปสัมภาษณ์นะฮะตามนัดหมาย โดยปกติแล้วการสัมภาษณ์ก็แน่นอนนะถูกไหมก็คือจะคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็มีประเด็นสอบถามเพื่อทำให้ทางบริษัทเองเนี่ยมั่นใจว่าคนคนนี้พร้อมหรือไม่พร้อมที่จะมาทำงานที่นี่ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่เลยเกือบทุกที่ก็ผู้สัมภาษณ์ก็จะเปิดโอกาสให้กับผู้ที่มาสมัครงานนะครับ ได้ถามนะว่ามีอะไรจะถามไหมนะครับ น้องคนนี้ก็ก็ถามผู้สัมภาษณ์ไปตรงๆ อันนี้แน่นอนคำถามแรกก็คงว่าเป็นเงินเดือนสวัสดิการนะครับ คราวนี้มีอยู่คำถามหนึ่งซึ่งคนน้องคนนี้เข้ามาถามผมว่า เอ๊ะทำไมถามคำถามนี้เนี่ยบางองค์กรตอบไม่ได้คำถามที่น้องคนนี้เขาถามไปก็คือ ถ้าผมทำงานอยู่ที่นี่ไปสักพักหนึ่งเนี่ย ผมจะเติบโตไปยังไงได้บ้าง คำถามแค่นี้เองนะฮะ ผมอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งแล้วผมจะเติบโตในองค์กรที่เนี่ยด้วยเส้นทางไหนได้บ้างแบบไหนได้บ้างคล้ายๆแบบเนี้ย บางองค์กรเนี่ยน้องเขาเล่าให้ฟังว่าบางองค์กรตอบไม่ได้เลยนะครับ คือบางองค์กรผู้สัมภาษณ์ตอบว่าเอ่อก็เดี๋ยวเข้ามาก่อนแล้วคงจะมาคุยกันอีกทีว่าคุณอยากโตทางไหนก็ต้องมานั่งดูความถนัดของคุณเองส่วนหนึ่ง คือเอาว่าไม่ได้ตอบระบบนะฮะโยนกลับมาที่ตัวผู้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วโตได้แต่จริงๆอยู่ที่ตัวคุณนะนะ อีกองค์กรหนึ่งน้องคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าอีกอีกองค์กรหนึ่งที่เข้าไปสัมภาษณ์ด้วยเนี่ยพอถามด้วยคำถามเดียวกันกับตอบได้นะฮะก็คือถามว่าที่เนี่ยถ้าผมจะทำงานต่อที่นี่ไปเรื่อยๆเนี่ยผมสามารถจะโตไปยังไงได้บ้าง เอ่อ เอช อาร์ ที่สัมภาษณ์เขาพูดชัดเจนมากเลยนะครับว่าถ้าเราทำงานกันที่นี่ต่อไปเนี่ยโดยปกติองค์กรเราเนี่ยจะมีสายอาชีพให้เลือกนะ ถ้าถนัดในการบริหารคนเราก็จะมีเส้นทางที่เรียกว่า managerial track เพราะฉะนั้นน้องก็จะเติบใหญ่ตามเส้นทางอาชีพที่เป็นบรรดา manager ทั้งหลายโตขึ้นไปนะจาก leader เป็น sup sup เป็น manager manager เป็น director นะแต่ถ้าน้องไม่ถนัดทางด้านสายการบริหารจัดการ บริษัทเราก็มีเส้นที่เราเรียกว่าเป็นสายอาชีพเฉพาะทาง หรือถ้าน้องเคยรู้จักก็คือสาย specialist นะเราก็จะเติบใหญ่ไปเป็นทำงานของเราคนเดียวนี่แหละ แต่ว่าลึกลงไปเรื่อยๆ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าน้องจะถนัดทางไหน นี่คือตัวอย่างที่น้องเขาเล่าให้ผมฟัง มันเลยเป็นประเด็นว่า เอ๊ะ แต่ละองค์กรเนี่ยเขาจะตอบคำถามนี้ให้กับผู้สมัคร หรือแม้กระทั่งคำถามนี้ตอบยังไงให้กับพนักงานในองค์กร ถ้าเขาเดินมาถามเราว่า พี่ผมอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย อนาคตผมจะโตไปไหนได้บ้าง ท่านจะตอบกับพนักงานของท่านยังไง ถ้าท่านตอบไม่ได้ แปลง่ายๆเลยว่าบริษัทท่านอาจจะยังไม่ได้มีการออกแบบระบบ Career Path ที่เหมาะสมนะครับ ที่มันสอดคล้องกับการเติบโตของพนักงาน การที่เราจะตอบคำถามนี้ได้นะครับ มันมีประเด็นที่ท่านจะต้องทำ อันแรกเลยก็คือ คำถามนี้เป็นคำถามที่ พนักงานหรือผู้ถามเนี่ยต้องการจะเช็คว่าเรามี Career Path ให้เขาไหมถูกไหมครับ ดังนั้นการที่องค์กรจะมี Career Path ได้ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนเนี่ยประเด็นแรกที่จะต้องทำเลยก็คือองค์กรจะต้องมีการจัดโครงสร้างขององค์กรเนี่ยที่ชัดเจนมาก ซึ่งโครงสร้างองค์กรนี้มันก็ต้องมีองค์ประกอบก็คือมีเลเวลของตำแหน่ง นะครับว่าสูงสุดที่เราเรียกว่า ซี อี โอ ถัดจาก ซี อี โอ ลงมาจะเรียกอะไร เรียก Director ถัดจาก Director ลงมาเราเรียกตำแหน่งอะไร กลุ่มงานอะไรนะครับ ตัวนี้จะต้องมีโครงสร้างที่ชัดกระจายตัวออกมา มีระดับ ranking ตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือเคสแรกเลย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วองค์กรทั่วไปก็มักจะมีการจัดโครงสร้างองค์กรที่ชัดอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ก็ผ่านนะครับ ถ้าท่านมีตรงนี้ก็ถือว่าผ่านละ อันที่สอง พอมีโครงสร้างองค์กรแล้ว ตัวที่สองคือจะต้องมีการแบ่งระดับงานให้มันเหมาะสมด้วยระดับงานในที่ไหนถึงคล้ายๆ job grade อะครับ job level ว่าองค์กรเนี้ยเราอาจจะมี layer สายการบังคับบัญชาแค่ประมาณหก layer เช่น staff นะครับ layer ถัดไปเป็น officer หรือพนักงานนะครับ layer ถัดไปเป็น sup ถัดไปเป็น manager แล้วก็เป็น director สมมติมีแค่นี้ แต่ใน staff เนี่ยเรามีแค่หนึ่งเลยหรือเปล่า staff เข้ามาปุ๊บเป็น staff แล้วก็จบ ถ้าอย่างนี้แปลว่าเราต้องมีการสร้าง job grade ก็คือใน staff เนี่ยอาจจะมีเลเวลที่ต่างกัน เช่น staff หนึ่ง staff สอง staff สาม นะ officer ก็อาจจะมี officer หนึ่ง officer สอง officer สาม เป็นต้น นะครับ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อท่านจะต้องมีการประเมินค่างาน แล้วก็จัดดีไซน์ระดับงานให้สอดคล้องกับ strategy ของท่านด้วยนะครับ ว่าองค์กรของเราเนี่ยเราจะเติบใหญ่ไปในอนาคตเนี่ยเราจะไปไหน กลุ่มวิชาชีพไหนที่เป็นวิชาชีพที่เป็น core function ของเรา core function แปลว่าเขาจะต้องเติบใหญ่ไปกับองค์กรด้วย ดังนั้น level ตรงนี้ก็อาจจะต้องสร้างเผื่อให้ตำแหน่งพวกนี้มีการเติบโตขึ้นไป นะครับเพราะไม่งั้นแล้วเขาจะอยู่พักหนึ่งเขาก็ออกออกปุ๊บเราหาคนใหม่เข้ามา train เสร็จ train เสร็จเขาก็ออก เพราะนี่คือสิ่งที่เรามันจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนองค์กรที่ไม่มี career path หรือไม่มี layer เป็นองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นตัวที่สองนะครับหลังจากที่มีโครงสร้างองค์กรแล้วตัวที่สองก็คือต้องมีการแบ่งระดับงาน แบ่ง job grade ให้ชัดเจน แล้วก็มีกี่ step แบ่งให้ชัดเลย หลังจากนั้นพอเรามี job grade ชัด เช่น Officer นะ ถ้าเป็นสายทางด้าน Engineer เราก็จะมี Engineer หนึ่ง Engineer สอง Engineer สาม Engineer สี่ ซึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ มันก็จะเติบใหญ่ไปตามคุณค่าของงาน ไปตามหน้าที่และความรับผิดชอบที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้ตัวถัดไปก็คือพอเรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเนี่ย การที่ หนึ่ง จะไป สอง การที่ สอง จะโตไป สาม มันจะต้องมีการสร้างเกณฑ์ขึ้นมาที่ชัดเจนมากนะครับ อันนี้เราเรียกว่า promotion criteria ก็คือเกณฑ์ที่จะบอกว่าพนักงานตอนนี้ถ้าคุณอยู่เกรดระดับหนึ่งนะ เป็นวิศวกรระดับหนึ่ง การจะโตต่อไปเป็นวิศวกรระดับสองเนี่ย คุณจะต้องมีผลงานแบบไหน คุณจะต้องไปฝึกอะไรมาบ้าง จะต้องอบรมอะไรมาบ้าง และจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคุณมีความสามารถในการที่จะรับผิดชอบงานที่สูงขึ้นได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเกณฑ์พวกนี้ก็จะถูกใส่มาเลย ว่าการที่เด็กคนหนึ่งอยู่เลเวลหนึ่งแล้ว manager จะเสนอชื่อเขาเพื่อขอเลื่อนตำแหน่งไปเป็นเลเวลสองเนี่ย ทาง เอช อาร์ กับกรรมการเขาจะคอยพิจารณาตามเกณฑ์นี้แหละ ว่าเด็กคนนี้บรรลุตามเกณฑ์ที่เราตกลงไว้ไหม ถ้าบรรลุเขาก็จะอนุมัติว่าคนนี้ได้รับการเลื่อนตำแหน่งแล้วนะ จากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองเป็นต้นนะครับ สองไปสาม สามไปสี่ ก็เช่นกันนะฮะ เราจะต้องมีกำหนดเกณฑ์ตรงนี้ อันนี้คือตัวที่สาม หลังจากนั้นก็ สาม ตัวนี้ครับ ก็จะกลายเป็นคล้ายๆกับเส้นทางความก้าวหน้าของสายอาชีพ นะครับ ซึ่งมันก็จะปรากฏออกมาแยกแยะออกไปในแต่ละ job family เลยครับ ว่าองค์กรเรา เอช อาร์ โตได้เท่าไหร่ บัญชีโตได้ยังไง ไอ ที จะโตยังไง Engineer จะโตยังไง นะครับ ก็จะแยกกันไป ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีระยะการโตที่เท่ากันนะครับ ส่วนใหญ่ในในภาคปกติเนี่ย core function นะครับ ก็คือตำแหน่งหลักขององค์กรเนี่ย จะดีไซน์เส้นทางการเติบโตได้ลึกกว่าตำแหน่งในเชิงสนับสนุน นะตัวอย่างเช่นอย่างสมมติว่าเราเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง พวกกลุ่ม Engineering เนี่ย พวกนี้ก็จะเติบใหญ่ได้ลึกมาก แต่ถ้าบริษัทรับเหมาก่อสร้างแล้วเราเป็นพวกแอดมิน แอดมินก็จะเติบใหญ่ได้แต่เพียงแต่มันจะไม่ลึกเท่า Engineer เป็นต้น นะครับ อันนี้คือเกณฑ์ แล้วก็แนวทางที่ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้ครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถตอบคำถามนะฮะตอบคำถามคนที่ถามได้นะครับว่าเออถ้าผมอยู่ที่นี่ต่อไปเนี่ยผมจะโตไปไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งเส้นทางการเติบโตโดยทั่วไปเราก็สามารถดีไซน์เป็นหลักๆก็คือ สอง เส้นนะครับ เส้นที่เป็นสายบังคับบัญชากับอีกเส้นหนึ่งก็คือสายที่เป็น specialist อันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะพอเคยเห็นภาพอยู่บ้างนะครับ พอเรามีดีไซน์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยตัวหนึ่งที่อาจจะต้อง concern เป็นพิเศษก็คือคนถามเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะถามว่าอยู่ที่นี่แล้วจะเติบโตไปยังไงได้บ้าง ใช้เวลากี่ปีในแต่ละเลเวล ประเด็นอันนึงซึ่งคนถามมักจะลืมตลอดเลยนะครับ ก็คือเขาจะมักเขามักจะมองว่า Career Path เนี่ยเป็นเรื่องของบริษัทที่จะต้องตัดสินใจให้พนักงานดังนั้น ถ้าพนักงานทำงานอยู่ตรงนี้แล้วครบ สาม ปี พนักงานจะรู้สึกทันทีว่าถึงเวลาแล้วที่บริษัทจะต้องเลื่อนตำแหน่งให้เขา ซึ่งในทางปฏิบัติมันไม่ใช่ ถูกไหมครับ การที่จะเติบใหญ่ต่อไปในองค์กรตามผัง Career เนี่ย มันเป็นหน้าที่ของสองฟากเลยนะครับ ฟากแรกเลยต้องเริ่มต้นจากตัวพนักงานก่อน คือพนักงานพร้อมไหมที่จะโต ถ้าตัวพนักงานเองเขาอยากโตแน่นอนเขาต้องเริ่มมาคุยกับนาย เขาจะต้องมีความสามารถหรือมี potential บางอย่าง เช่นเวลาสมมุติว่าสังเกตนะฮะ เวลาเราประชุมทีมงาน แล้วเราบอกว่า อ่า เดี๋ยวเราจะมีโครงการให้ทำนะ โครงการนี้ใครจะอาสาทำบ้าง เป็นโครงการที่ท้าทายความสามารถพวกเรานะ คนที่มีศักยภาพเนี่ยส่วนใหญ่มักจะยกมือก่อนเลย เก่งไม่เก่งไม่รู้นะ แต่ว่าเขาจะมีความเต็มใจบางอย่าง เพื่อจะบอกว่าเขาอยากฝึก เขาอยากลอง เขาอยากทำ ถ้าพลาดเขาจะได้เรียนรู้ คนพวกนี้มักจะเติบโตได้เร็วกว่าคนที่หลบอยู่ทีหลัง หรือต้อง assign นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้น Career Path ต้องเริ่มต้นที่ตัวพนักงานก่อน พนักงานอยากโตเส้นไหนมาคุยกัน นายหรือองค์กรหรือ เอช อาร์ นะครับ ก็จะให้คำปรึกษาว่า โอเค ถ้าคุณอยู่ที่นี่นะ คุณอยากโตเส้น Specialist ลำดับถัดไปที่คุณต้องพัฒนาคืออะไร ลำดับถัดไปที่คุณต้องเรียนรู้คืออะไรนะก็จะต้องมีการหารือกับหัวหน้านะครับ บางองค์กรฝ่ายบุคคลยังต้องทำหน้าที่เป็นคล้ายๆที่ปรึกษาสายอาชีพอะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Career Counselor ครับ จะต้องเป็นที่ปรึกษาเพื่อวางแผนเพื่อจะพัฒนาการเติบโตในสายอาชีพของพนักงาน ซึ่งพนักงานพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานที่เดินเข้าไปหามากกว่านะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการโคชชิ่งกันบางเรื่องนะครับ สุดท้ายก็คือองค์กรเองจะต้องมีการทำเรื่องของ Individual Development Plan นะครับ เคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ ไอ ดี พี ก็คือเป็นแผนพัฒนารายบุคคล แต่ละคนอยากโตไปไหน เราก็ต้องมี เอช อาร์ จะต้องช่วยพนักงานกลุ่มนี้ทำแผนที่จะเติบโตโดยอาศัย Career Path อาศัยเกณฑ์ในการเลื่อนระดับ เป็นตัวบอกว่าเขายังขาดอะไร แล้วจะต้องพัฒนาอะไรนะครับ นี่คือสิ่งที่จะต้องมี ถ้ากรณีที่ท่านอยากจะตอบคำถามแค่เพียงว่า ผมอยู่ที่นี่แล้ว ผมจะโตไปไหนได้บ้างครับนาย แล้วท่านเป็นนาย ท่านจะตอบคำถามนี้ได้อย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อท่านมีสิ่งเหล่านั้นที่ผมคุยไปทั้งหมดข้างต้นนะครับ ก็คือมีผัง Career นะครับ มีเกณฑ์การเลื่อนตำแหน่ง หลังจากนั้นก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการโดยที่พนักงานจะต้องเสนอตัวด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าพนักงานไม่เสนอตัวนายก็ต้องเข้าไปคุยนะครับว่าคุณอยากโตไหม ถ้าอยากโตเรามาคุยกันมาวางแผนกันนะครับ นี่ก็คือประเด็นของ Career Path กับการสร้าง Career Path ในวันนี้นะครับกรณีถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ฝากคำถามไว้ที่เว็บไซต์หรือ SoundCloud ตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ พบกันในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ